ช่วง เก็บมาคุยคุ้ยมาเล่า
ในช่วงของเก็บมาคุยคุยมาเล่าในวันนี้นะคะ เรานำทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่เรือนจำจังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากนายมินตรารุณพรหมอินทร์นะคะ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงาค่ะ ที่จะนำทุกท่านนะคะมาติดตามเรื่องของการฝึกวิชาชีพนะคะ เรื่องของอาหารเบเกอรี่ หรือว่าอาหารว่างค่ะ ภายในเรือนจำจังหวัดพังงาสำหรับแดนขังหญิงค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากนายมินตรารุณพรหมอินทร์นะคะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงาค่ะเดี๋ยวท่านแนะนำตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ กับผมมิตรารุณพรหมอินทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา นะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางสวท.จังหวัดพังงานะครับที่ ได้เข้ามาทำกิจกรรมนะครับภายในเรือนจำจังหวัดพังงา
ค่ะ
นะครับที่นี่นะครับเป็นแดนหญิงนะครับแดนหญิงของเรือนจำจังหวัด พังงา
พังงาค่ะ
มีผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงทั้งสิ้น
ค่ะ
491 คนนะครับ ภารกิจของ เรือนจำพังงานะครับเรือนจำจังหวัดพังงา เรื่องของการ ควบคุมแก้ไข
ค่ะ
พัฒนาพฤตินิสัยให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงนะครับทางเรือนจำก็จะเน้น
ค่ะ
สองด้าน
ค่ะเป็น
ด้านแรกนะครับก็จะเน้นเรื่องของการควบคุม นะครับก็คือเราต้องควบคุมตาม คำพิพากษาของศาล
ค่ะ
นะครับศาลสั่ง10 ปีเราก็ต้องดูแล
จนถึง 10 ปีค่ะ
เขา 10 ปีนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายนะ ด้านที่2ก็จะเน้นเรื่องของ การแก้ไข การพัฒนาพฤตินิสัยนะครับเพื่อ
ค่ะ
เป้าหมายก็คือต้องการคืนคนดี
สู่สังคม
สู่สังคม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ต้องขังที่อยู่ในแดนหญิงทั้ง 491 ชีวิตนะครับ ทุกคนก็จะได้รับการ แก้ไขพัฒนา
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องด้านร่างกายด้านจิตใจ และก็ด้านอาชีพ
ด้านอาชีพ ค่ะ
นะครับวันนี้เรามาดูเรื่องการ พัฒนาแก้ไขด้านอาชีพ นะครับ
ค่ะ
ด้านอาชีพนะครับทางเรือนจำก็จะกำหนด วิชาชีพ ให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์หญิง
ค่ะ
นะครับโดยคำนึงถึง ความต้องการของตลาด
ของตลาด
แล้วก็ ผู้ต้องขังสามารถนำไปยึด ประกอบเป็นอาชีพได้
ค่ะเมื่อพ้นโทษ
โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูงมากนัก
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่เรือนจำได้กำหนดขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของการทำอาหาร
ค่ะ
นะครับการทำอาหารการ ทำขนมการทำเบเกอรี่ นะครับอย่างภาพที่เราเห็น
ค่ะ อย่างที่อยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ
ด้านหน้า
อ่า
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการฝึกอาชีพด้านการทำเบเกอรี่นะครับให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์หญิง
เบเกอรี่
นะครับจะเป็นเบเกอรี่ ชนิดต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
จะเป็น
พวกขนมไทยก็มี
ขนมไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีความหลากหลายนะครับทางเรือนจำก็จะคัด ผู้ต้องราชทัณฑ์หญิง เข้ามาฝึกอาชีพนะครับ
มีลำดับขั้นตอนในการคัดที่จะมาเป็นฝึกวิชาชีพยังไงบ้าง
นะครับ วิธีการก็จะ รับสมัครตามความสมัครใจ
ค่ะ
ของผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ
อ๋อ
เพราะบางท่านเขาก็เรียกว่ามีความ คุ้นเคยกับอาชีพนี้
อ๋อ
อยู่ก่อนแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะสานต่อ
นะครับพอ เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็มีพื้นฐานเขาก็จะสมัครเข้า
อืม
มาเรียนมาอบรมนะครับ
ค่ะ
ส่วนการอบรมของเราเราก็จะเน้น เรื่องของการใช้วิทยากรเป็นหลักนะครับก็จะ
ค่ะ
เชิญวิทยากรจากภายนอกนะครับที่
อ๋อ
มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ค่ะมาฝึกอบรมที่นี่
นะครับถูกต้องครับครับผม
ค่ะ ค่ะในรูปแบบของหลักสูตรเนี้ยค่ะท่านหัวหน้าคะในส่วนของระยะเวลาเนี่ยกว่าที่ นักโทษแดงหญิงเนี่ยค่ะจะใช้ในการฝึกเนี่ยเวลาใช้ประมาณเท่าไหร่คะในส่วนตรงนี้
การฝึกอบรมตามหลักสูตรก็ไม่นานนะครับประมาณ30ชั่วโมง
30 ชั่วโมง
แต่หลังจากฝึกเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางเรือนจำก็จะมีการต่อยอด นะครับอย่างที่เราเห็น
ค่ะ
เมื่อจบหลักสูตรก็จะมีการปฏิบัติจริงนะครับ
อืม
แล้วก็ ผลผลิตที่ได้จากการปฏิบัตินะครับก็อย่างที่เราเห็น นะครับผลผลิตเหล่านี้นะครับเราก็นำไปจำหน่าย
ค่ะ
นะครับนำไปจำหน่ายให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ที่อยู่ภายในเรือนจำ
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังจำหน่ายด้านนอก
อื
นะครับ
ในส่วนตรงนี้
แล้วก็ยังส่ง ให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับ
เป็นอาหารพักเบรก
ถูกต้องนะครับหน่วยงานไหนมีความประสงค์อยากจะ สนับสนุน
ค่ะ
นะครับกิจกรรมของเรือนจำ
ค่ะ
นะครับเพื่อ เรียกว่าเป็นการ ช่วยเหลือ
อืม
ผู้ต้องราชทัณฑ์
ค่ะ
ก็ทางเรือนจำก็ยินดี นะครับนอกจากนั้นเรายังส่งไปให้ทางจังหวัดได้ลองชิมทุกสัปดาห์นะครับ
ทุกสัปดาห์ ค่ะเพราะว่าดูสีแล้วแบบน่าทานทุกชิ้นเลยนะคะท่านหัวหน้า
นะครับ ครับครับ
ค่ะในรูปแบบของการวางแผนในอนาคตค่ะท่านคะมีการวางแผนยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเหมือนว่าการต่อยอดในครั้งนี้เกิดผลสำเร็จขึ้นมีการต่อยอดตลาดยังไงบ้างคะ
การต่อยอดตลาดนะครับของเราก็เรียกว่ามีการ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง นะครับเราจะเปิดตลาดด้านหน้าเรือนจำนะครับแล้วเราก็จะไปเปิดตลาดอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่กระสมนะครับที่เราจะเปิดเป็นเรือนจำท่องเที่ยวนะครับแล้วเราคาดการณ์ว่าหลังจากที่เราเปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับที่โน่นก็เรียกว่าพี่น้องประชาชนก็น่าจะตอบสนอง น่าจะมีคนเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมชม นะครับที่โน่นเราก็จะ
ค่ะ
มีตลาดรองรับอีกที่หนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ คือ ผลผลิตนะครับที่เกิดจากการ
ค่ะ รวมตัว
ฝึกอาชีพของผู้ต้องราชทัณฑ์หญิง
อืม ค่ะ
นะครับ ทางเรือนจำก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่น
ค่ะ
นะครับที่จะให้พวกเขาเหล่านี้นะครับนำไป ใช้เป็นอาชีพภายหลังที่เขาพ้นโทษ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนที่เขาขละต้องโทษอยู่
ค่ะ
นะครับผลผลิตที่เขา ได้ผลิตขึ้นมา
อืม
นะครับถ้าพี่น้องประชาชน นะครับอยากจะให้การ
ค่ะ
สนับสนุน
สนับสนุนค่ะ
นะครับก็สามารถติดต่อได้
ค่ะ
ที่เรือนจำจังหวัดพังงา
ค่ะ
นะครับหรือติดต่อทาง Facebook นะครับของเรือนจำจังหวัดพังงา
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ ทาง Facebook นะครับแล้วก็
ตั้งสืบ
จำหน่ายหน้าเรือนจำ
ค่ะ
นะครับหรือมาติดต่อสั่งได้ที่ เรือนจำจังหวัดพังงานะครับทุกวัน
ค่ะ อืม
จันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
นะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางด้านของเรือนจำจังหวัดพังงาในการต่อยอด ผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ต้องขังแดนหญิงนะคะที่ร่วมกันต่อยอดในเรื่องของอาชีพค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่การทำเค้กนะคะซึ่งลำดับขั้นตอนแรกค่ะในการที่จากที่ลูกค้าได้มีการสั่งออเดอร์ก็คือเราก็จะรับมาเป็นส่วนตรงนี้ค่ะลำดับขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงคะ
ค่ะเมื่อเราได้รับออเดอร์มาจากด้านนอกนะคะทางด้านนอกนะคะเขาจะสั่งออเดอร์ของเราติดตามของเรามาจากเพจเรือนจำจังหวัดพังงานะคะเขาสั่งออเดอร์มาเมื่อเรารับออเดอร์มาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็อีกหนึ่งช่องทางของเราก็คือทางไลน์เมื่อเรารับออเดอร์มาเข้ามาในแดนหญิงแล้วเราก็จะมาทำผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ ค่ะ
เป็น ที่เขาต้องการใช่ไหมคะอย่างวันนี้ก็จะมีการสั่งเค้กเข้ามานะคะเราก็จะมีการทำเค้กเพื่อจะส่งออกด้านนอกค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นการทำเค้กครีมค่ะในขนาดปอนด์ราคา 200 บาทนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะรับออเดอร์มาให้เราแล้วก็จะมาแจ้งรายละเอียดว่าวันนี้มีออเดอร์เค้กกี่ปอนด์ส่งด้านนอกที่อาคารแปดเหลี่ยมกี่ปอนด์
ค่ะ
ก็จะทำจัดส่งตามออเดอร์ค่ะ ซึ่งเราไม่ได้มีแต่เค้กนะคะ เราก็จะมีเมนูอื่นๆอีกมากมายค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะมีพิซซ่าค่ะพิซซ่าที่เราจะมีหน้าฮาวายเอียนหน้าต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
เยอะแยะมากมายค่ะ
ราคาอยู่ที่
ราคาที่
ราคาก็จะ
200 บาทค่ะ
200 บาท
เค้กปอนด์นี้นะคะอยู่ที่ 200 บาท 300 บาท 500 บาท 700 บาท หรือว่าสามารถตามราคาที่สั่งมาได้เลยค่ะ
อ๋อก็แล้วแต่และเหมือนรูปแบบของการจัดเนี่ยค่ะเหมือนหน้าที่เนี่ยตรงเนี้ยที่พี่เขากำลังทำค่ะเป็นหน้าทะเลอะไรซีฟู้ด
อันนี้จะเป็นหน้าฮาวายเอียนค่ะ
ซีฟู้ดไหมหน้าฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนค่ะ
ค่ะแล้วก็
อันนู้นจะเป็นหน้าปูอัด
ค่ะแล้วข้างหลังเราเป็น
แล้วก็ตัดภาพมาด้านหลังของเรานะคะวันนี้เราก็จะได้รับออเดอร์เป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ขนมปัง
ค่ะ อ่า
ขนมปังฝอยทองนะคะวันนี้ขนมปัง ใช่ไหมคะวันนี้เรารับออเดอร์ขนมปัง
ใช่ค่ะ เป็นปังไส้ต่างๆค่ะแม่
ไส้ต่างๆนะคะ
แล้วเหมือนกับราคาเนี่ยมันจะเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นลูกที่ละ10 บาทค่ะถ้าจัดเบรกของเจ้าหน้าที่นะคะ
10
เราก็จะมีน้ำ1 ขวด
อ่า
หนึ่ง
นะคะ แล้วก็ใน
มีตัวอย่าง
หนึ่งชุดนะคะ
ถ้าหนึ่งชุดของเราก็จะประกอบด้วยน้ำ1ขวดแล้วก็ขนม1ชิ้นค่ะ
น้ำหนึ่งขวด
ค่ะ
อันนี้เราก็จะจัดให้กับ ตามออเดอร์ที่ได้รับมาค่ะในส่วนของด้านนอกนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะขาประจำของเราก็เคยที่สั่งกันอยู่นะคะก็โรงพยาบาลพังงานะคะก็จัดเบรกสั่งเบรกมาทางไลน์นะคะเราก็จะจัดแล้วก็ไปส่งให้ถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ ก็มีออเดอร์มาทุกวัน
ก็อาจจะมีเป็นการประชุมของแต่ละหน่วยงานเดือนละ 1ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งไปให้ส่งถึงที่บริการถึงที่เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของอันนี้เป็นขนม
ปังไส้ค่ะ
ปังไส้แล้วมีอย่างอื่นไหมคะในส่วน
ตรงด้านนอกนี้นะคะ ที่หนูทำเสร็จไปแล้วก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ยวไปอธิบายฝั่งนี้ไหมคะตรงนี้
บางไส้
ขนมปังไส้ครีม
ค่ะเมื่อทำแบบเป็นปั้นก้อนกลมๆอะไรนี้เสร็จแล้วก็จะมีขั้นตอนอันนี้นะคะ
ปังไส้ การขึ้นรูปค่ะ
ขึ้นรูปนะคะแล้วก็จะเตรียม
และอันนี้ก็เป็นลำดับที่เป็นไส้ถั่วไหมคะ
อันนี
กว้นไส้ของเปี๊ยะค่ะ
คือไส้ถั่ว เรากวนไส้เพื่อจะได้ทำขนมเปี๊ยะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพราะว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะมีออเดอร์เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าลูกค้า คนที่เขาสั่งเขาชอบอันนี้ค่ะไส้ของเราก็จะแบบ
อ๋อ อะไรเป็น signature ที่เด่นๆคะสำหรับทุกเมนูเลย
signature ของเราตอนนี้ก็คืออันนี้ขนมปั
อ๋อขนม
แล้วก็พวกคัพเค้กค่ะ
ง ไส้ฝอยทอง
ไส้ฝอยทอง
คัพเค้กและตอนนี้ที่นิยมมากก็คือเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
กองงานขนมไทยของเราเนี่ยก็มีขนมชั้นที่ได้รับ ชื่นชอบคนพวกขนมชั้นอันนี้จะมีเปียกปูนนะคะขนมดอกจอกค่ะอันนี้ขนมโกซุยซึ่งเป็นของพื้นเมืองของจังหวัดพังงาค่ะ
อันนี้เป็นมีน้ำเป็น
อันนี้ของเราก็จะมีน้ำเป็นน้ำอัญชันค่ะน้ำใบเตยซึ่งปลูกจากโคกหนองนาของเรานะคะอันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ในเรือนจำคือผลผลิตของเรือนจำเราแล้วก็มาทำเป็นน้ำใบเตยค่ะอันนี้
เรือนจำ ส่วนตรงนี้เป็นขนมปัง
ส่วน อันนี้คือขนมปัง
บางครีมไส้ฝอยทองค่ะ
ปังครีม
ค่ะ
ฝอยทองนะคะ
อันนี้ก็เป็นไก่หยอง
อันนี้ไก่หยองค่ะส่วนตัวอันนี้เป็นคุกกี้
ไก่หยองน้ำพริกเผาค่ะ ตัวไหมค่ะ
เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะไส้สับปะรดค่ะ
ก็ ไส้สับปะรดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งขนมเบรกนี่
ใช่ค่ะ
เค้กส้ม
เค้กส้ม
นี่
แล้วก็อันนี้ลองทำใหม่เพราะว่าเราโหลดจากสื่อโซเชียลมานะคะสื่อโซเชียลของเราบางทีอ่ะเราต้องเน้นแบบให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในเรือนจำของเราเราก็ใช้ในการ
ค่ะ
โหลดสื่อโซเชียลมาแล้วก็ให้น้องเขาลองเรียนรู้จากตรงนั้นนะคะอันนี้เป็นอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีรามิสุค่ะ
ทีรามิสุนี่ลำดับขั้นตอนในกระบวนการทำเนี้ยค่ะก่อนที่จะมาเป็นชิ้นนี้ค่ะเรามีการชิม
ใช่ค่ะ
รสชาติก่อน
ใช่ค่ะเราต้องมีการชิมรสชาติกันอยู่
กี่รอบ
หลายครั้งเหมือนกันค่ะเพราะว่า
หลายครั้งทั้ งหมดเลย
ใช่เพราะว่าเราอะถอดมาจากสื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอะสามารถดูได้แค่วิธีทำแต่เราไม่สามารถรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะเราก็ต้องมีการชิมก่อนเพื่อที่
ชิมกันก่อนค่ะ
จะให้คนอื่นมาชิมต่อแต่ว่าการการันตีว่า
ใช่ค่ะ อร่อยแน่ค่ะ
อร่อยอร่อยแน่นอนค่ะก็นอกเหนือจาก
แน่นอนค่ะ
เป็นรูปแบบของอาหารแล้วนะคะในส่วนตรงนี้ก็จะมีในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋า
อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในเรือนจำของเรานอกจากจะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกอาหารเบเกอรี่ขนมไทยแล้วนะคะของเรายังมี ผลิตภัณฑ์
กระเป๋า
กระเป๋ากระจูดกระเป๋าพลาสติกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
กระจูด กระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กระแสการตอบรับกระจูดของเราดีมากเลยค่ะ
ต้องสั่งจองก่อนล่วงหน้า
เราจะมีขายในเพจหลักของเราก็คือเพจเรือนจำจังหวัดพังงาเพจหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะโพสต์ขายค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรือนจำค่ะท่านหัวหน้าคะจะเป็นสิ่งที่ใครฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวค่ะทีเดียวค่ะอยากให้ท่านเชิญชวนผู้ที่สนใจรูปแบบของอาหารพักเบรก เบเกอรี่ต่างๆค่ะก็มาสามารถที่จะติดต่อทางไหนได้คะ
ครับ คำว่าเรือนจำเราจะบอกว่า ไม่น่ากลัวก็คงไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเรือนจำมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็น สิ่งบอกเหตุถึงความ ไม่มีอิสรภาพ
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
นะครับทางเรือนจำ ก็ไม่ได้เอา ผู้คนเหล่านี้มาอยู่เฉยๆนะครับเราก็ต้องนำมา
ต่อย
แก้ไขพัฒนา นะครับ
ค่ะ
แก้ไขพัฒนาให้เขา เป็นคนดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎกติกา
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ ผู้ต้องขังหญิงที่อยู่ภายนอกอาจจะมีนิสัยดื้อด้านนิดนึง แต่พอมาอยู่ข้างในเนี่ยจะเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
จะเรียบร้อยเพราะว่าอยู่ภายใต้กฎกติกานะครับแล้วก็ดูแล้วง่ายต่อการแก้ไขพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ ในการดูแลการบริหารการปกครอง ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คนข้างนอกคิดแต่พวกเขาไร้ซึ่ง อิสรภาพแค่นั้นนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเรือนจำที่นี่นะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านมินตรารุณพรหมอินทร์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ